สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้จะให้ดู เด็กน้อยนะครับขับรถไถนะครับ มาดูฝีมือเด็กน้อยว่าจะ โอเคหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ อยู่กับเจ้าคูโบต้านะครับ L3008 นะครับ นี่นะครับมาดู เด็กช่วงปิดเรียนนะครับช่วงวันเสาร์นะครับ ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ มาช่วยผู้ปกครอง ขับรถไถนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูฝีมือการขับนะครับ โอ้ ตัวนี้ทำไมเป็นฐานหกเลยอ่ะ เพิ่งรู้เหมือนกันว่าตัวนี้มันมีผานหกด้วย นี่นะครับ คันเล็กๆนะครับไม่ใหญ่ มันไม่ค่อยเข้าแต่ไหนนี่ดินมันแข็งนะครับ เด็กอายุ11ขวบช่วยงานตอนนี้ผมว่าโอเคมากเลยนะ ปกติส่วนมากเขาจะนิยม L45 หรือว่า L50 นะครับ แถวบ้านเรา จะไม่ค่อยนิยมตัวเล็กนะครับอันนี้เจอ ตัว L3008 นะครับ จะหาชมยากหน่อย นี่นะครับ น้องโอมนะครับอายุ11ขวบนะครับ11ขวบขับได้ตัวนี้ผมว่า เจ๋วเลยแหละ เดี๋ยวเราคอยดูลายผ่านเขานะครับว่าเขาตั้งถูกหรือเปล่า แต่ที่ผมมองอยู่ว่าเหมือนว่า ไอตัวคัดท้ายนะครับน่าจะวิ่งฝืนนะครับ แล้วก็อาการที่เจอก็คือเหมือนว่าจะไถไม่ค่อยเข้านะครับ นี่นะครับจะสังเกตดูว่า มันเข้าประมาณ ไม่ถึงคืบนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผมว่ามันเป็นกับตัวคัดท้ายมันเป๋นะครับเห็นดูสังเกตดูรอยไถนะครับ เดี๋ยวผมจะลองบอกน้องเขาดูว่า ไอตัวคัดท้ายนะครับมันวิ่งไม่ตรง พอมันวิ่งไม่ตรงทีนี้ปัญหามันก็คือ มันเป๋นะครับไถแล้วมันเป๋ มันทำให้ไถไม่ตรงนะครับ โอ้ยมุดป่าฝ่าดงแล้ว แต่ดินมันอ่อนนะครับดิน แต่ว่าถ้าไถเข้าขนาดนี้ผมว่า ต้องตั้งผานใหม่นะครับ สังเกตดู มันแค่เหมือนถากๆไปนะครับ แต่น้องเขาน่าจะทำตามความเข้าใจของเขาแหละ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับว่า ไอ้ตัวคัดท้ายเขามันไอเนี้ยฝืนมันขืนนะครับ เนี่ยหลักๆเลย เราต้องพยายามตั้งให้ตัวคัดท้ายนะครับเพราะว่าตัวขี้เมา มันวิ่งตรงนะไม่ขืน เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนไถนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เคลียริ่งอยู่ ตรงนี้งานเยอะแล้วครับรถไถ ใจเย็นหน่อยหนู ขนาดรถมันเล็กๆนะ ขนาดล้อหลังมันใหญ่กว่าล้อหน้า M5000 นิดเดียวเอง <laughs> เหมาะกับเด็กน้อยคุมง่าย นะเดี๋ยวเรามารอดูลายไถด้านนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามารอดูไอ้ตัวคัดท้ายนะครับ ว่ามันวิ่งตรงหรือไม่ตรงนะครับ นี่นะครับ สังเกตว่ามันขืนไปเลยนะครับ อ๋อ มันขืนอย่างนี้มันก็เป๋นะครับ ต้องตั้งใหม่นะครับนี่ เนี่ยตามความเข้าใจผมนะ ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะ แต่ว่าจะเห็นได้ว่ารถมันปัดเป๋ไปเยอะเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะผานหกด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ใครที่รู้ก็ แนะนำมาทีครับ ผมจะได้ <laughs> บอกน้องเขาต่อ นี่นะครับ ดูนะครับรอยไถมันเป๋ปัดเป๋ไปหมดเลยนะครับ เนี่ยผมว่าหลักๆมันเป็นกับอันนี้แหละ ตัวคลัตช์ท้ายแล้วก็เป็นผานหกด้วยรถมันตัวเล็กใช่ไหม นี่มันก็ดึงขืนอ่ะรถ มันจะไปคนละมุมนะครับ เนี่ย สังเกตได้ว่ามันเข้านิดเดียวนะครับ ใครที่รู้ก็แจ้งมาด้วยนะ ผมจะได้แนะนำน้องถูกนะครับ ผมก็ไม่ใช่ว่าเซียนรถไถสักเท่าไหร่นะครับ ก็ บอกได้ตามที่ พอรู้มานะครับ อ่ะคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยว พาน้องตั้งใหม่ดูก่อนนะครับ ใครที่รู้ก็แนะนำมาได้นะครับ ก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ